คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz แม่นๆครับ เป็นสูตร NuttyBB X กับอาจารย์หมีนะฮะ สูตรนี้ผมก็เอาไว้แข่งทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มาดูฮะ อันดับแรกครับ ใช้สูตรอาจารย์หมีครับ เป็น indicator 2ตัวนะฮะ ตัวแรกเป็น Parabolic SAR ครับ 0.04 และ 0.2 นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ MA หรือ SSMA 8 นะฮะ ย้ำก่อนนะครับ เส้นนี้ฮะ Parabolic SAR แล้วก็ SSMA 8 นะครับ กราฟเนี่ยผมใช้แบบ 10 วินะครับ แล้วก็ใช้สินทรัพย์ 2 อันครับ ไม่เป็น USD BRL หรือไม่ก็เป็น EUR JPY นะฮะ 2อันนี้เนี่ยค่อนข้างดีกับ indicator ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับเป็น Script ครับเป็นครับ นี่นะฮะ เป็น Script NuttyBB ครับ หาได้จากใน Linktree ของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะ ผมก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอกแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ ว่ามันขึ้นสุดเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเทดูประมาณสัก 3 win แล้วกันนะเป็นครับ เพราะว่ามันค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทรนขาขึ้นนะครับ NuttyBB บอกว่าขึ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ตอนนี้สุดทางแล้วเห็นไหมครับ NuttyBB บอกว่าเทรนมันสุดแล้วนะครับ indicator ตัวนี้บอกลงนะครับ แต่ indicator 2ตัวนี้บอกขึ้นครับ มันทะเลาะกันแบบนี้เราจะยังไม่เข้าออเดอร์ครับ เพื่อประหยัดไม้ครับเป็นครับ นี่นะฮะ สูตรอาจารย์หมีเนี่ยจะเป็นตัวบอกเทรนชัดๆนะฮะ NuttyBB บอกแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับอย่าลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเห็นสัก3 win แล้วกันนะครับ ตอนนี้น่าจะได้ครับ ตานี้นะฮะ รอบต่อไปเนี่ยผมจะเข้า put เลยนะเพื่อนครับ เนี่ยยังไม่ได้นะฮะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยกราฟยังไม่ได้นะครับเพื่อนครับ ช่วงนี้เป็นช่วง sideway พอดีฮะ เห็นไหมครับ นะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะประหยัดไม้มาก เพราะว่าเราเจอช่วง sideway พอดีนะครับช่วงนี้น่าจะได้ครับ ตานี้นะฮะ ลองดูครับ ไปไม้1ก่อนนะฮะ แม่รอบนี้ไม่น่ารอดครับ ไม่เป็นไรครับ ไปไม้2ต่อนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีครับ NuttyBB บอกขึ้นหรือยังครับ ยังนะครับ ยังไม่บอกขึ้นนะฮะบอกขึ้นแล้วครับ จัดไป ลองดูครับว่าได้หรือเปล่าครับ ได้ไหมฮะ ยังไม่ได้ครับ ไปไม้3ต่อฮะ4 4 6นะครับ รอดูก่อนนะฮะ อันนี้เป็น sell นะครับ ขาลงนะครับ ตอนนี้มันบอกขึ้นอยู่นะฮะ ยังทะเลาะกันอยู่นะครับ แน่นะฮะ ผมว่า EURJPY ช่วงนี้ sideway ครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเทรดค่าเงินอื่นด้วยแล้วกันนะฮะ จบ win นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันฮะ ถ้ามันขึ้น B ตรงนี้เราขึ้นเลยนะครับพี่ครับ เตรียมลง call เลยนะครับ จัดเลยครับ นี่นะฮะ ลง call ครับ ลองดูฮะ เป็นยังไงครับ โอเค คมละนะครับ1 win แล้วนะครับ ไปไม้3นะครับ ผมว่าไปเล่น USD BRL ดีกว่านะฮะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะฮะ หาดูฮะ รอบนี้ผมจะทาย call นะครับ เพราะว่ามัน3 indicator เห็นพ้องกันครับพี่ครับ จัดไปนี่นะฮะเป็นไง ใช้ได้ครับ win ที่2ละนะครับอ่ะ win สุดท้ายครับเพื่อนครับตามต่อฮะ ตามต่อฮะสุดทางยังฮะ ตามต่อครับ นี่นะฮะสุดทางไหมฮะแหมนะน่าจะเสียไม้นี้นะครับไม่เป็นไรฮะไปไม้2ต่อนะครับ รอดูก่อนนะฮะว่า NuttyBB บอก S ลงมาแล้วเห็นไหมครับ ขา sell แล้วนะฮะแต่ว่า2อันนี้ยังเห็นต่างกันอยู่นะครับ เพื่อนเข้าใจเนาะง่ายๆนะครับดูกราฟเป็นหลักครับถ้ากราฟอยู่บนเส้นบนซาเนี่ยทายคอครับแต่ NuttyBB บอกลงครับเพราะงั้นรอก่อนนะฮะยังไม่ต้องรีบร้อนครับ ให้ indicator 3ตัวนี้เห็นพ้องกันทั้ง3ตัวนะฮะ รอดูฮะตานี้น่าจะรอดครับ เดี๋ยวรอดู B มาก่อนนะฮะถ้า B มาจัดเลยนะครับเพื่อนครับ ไม้2ของเราครับใน win ที่สุดท้ายครับ B มาไหมมาครับจัดไป ลองดูครับ ยังไม่ได้นะอ้าวได้ครับเพื่อนครับ ได้อยู่นะฮะโอเคนะครับก็ถือว่าเข้าได้อยู่เพราะงั้นเนี่ยสูตรนี้เพื่อนๆอาจจะต้องฝึกให้แม่นนิดนึงนะครับแนะนำว่าให้ใช้ไปลองทดสอบเทรดดูก่อนนะครับ